ดีค่ะ พี่กุ้งกดสิวเองนะคะ วันนี้พี่กุ้งเจอนะคะ กรณีสิวอุดตันนะคะ แล้วก็ขออนุญาตนิดนึงนะคะ เนี่ยตรงเนี้ย พวกเนี้ยเขาเรียกว่าเป็นทั้งสิวหินนะคะ เป็นกระเนื้อร่วมด้วยนะคะ อันเนี้ยบอกเลยว่าเรากดให้ไม่ได้นะคะ เรากดให้ไม่ได้ เราช่วยได้ก็คือที่เป็นสิวอุดตันนะคะ อ่ะพี่วิลงมาตรงนี้ลง อ่ะเรามาต่อนะคะ เนี่ยอย่างเงี้ยคือสิวอุดตันค่ะนะ แต่ถ้าแบบนั้นก็คือมันเป็นกระเนื้อเรากดออกไม่ได้นะคะ แล้วก็โดยรวมนะคะ ลูกค้าที่เป็นสิวอุดตันนะคะ อยู่ก่อนแล้วจะกังวลว่าหนูมากดสิวแล้วจะเป็นรอยดำจากสิวหรือไม่คะพี่กุ้ง พี่กุ้งขออนุญาตอธิบายนะคะ ถ้าลูกค้ามาด้วยผิวแบบนี้ค่ะ ที่พี่กุ้งกำลังกดอยู่นะคะ ผิวแบบนี้ไม่ทิ้งรอยดำนะคะ ผิวแบบนี้ไม่เป็นแผลเป็น ผิวแบบนี้กดออกแล้วหายเลยนะคะ แต่จะเป็นรอยปลายเข็มสะกิดสัก หนึ่งถึงสาม วันก็หาย แต่ถ้าหากลูกค้ามาด้วยรอยเก่าอยู่แล้ว มาด้วยผิวจ้ำแดงหรือว่าผิวอักเสบนะคะ ผิวกลุ่มนั้นทิ้งรอยค่ะ แต่ในกะ อ่า กุ้งเลยนะคะ แต่ในการทิ้งรอยนะคะ ก็ไม่นาน ถ้าหากลูกค้านะคะ เชื่อและทำตามคำแนะนำของเรานะคะ เพราะว่าการดูแลลูกค้า กลุ่มสิวอุดตันนะคะ เรากดออกหายเลยในเม็ดที่กด แต่สามารถขึ้นอีกได้ไหม ขึ้นได้นะคะ กับการดูแลผิวของลูกค้า ถ้าหากว่าตรงที่เรากดนะคะ รูขุมขนตรงนั้นยังกว้างอยู่ ก็สามารถอุดได้ใหม่นะคะ หัวออกขนาดนี้นะคะ แล้วก็มีอีกคำถามหนึ่งนะคะ ที่ลูกค้า ชอบถามพี่กุ้งมาเสมอ ว่าพี่กุ้งขา พี่กุ้งมีรีวิว ก่อนกดหลังกดให้หนูดูไหมคะ พี่กุ้งจะบอกว่ารีวิวที่ดีที่สุดก็คือคลิปที่หนูดูนี่นะลูก ทำให้เห็นจะๆเลยนะคะ ก่อนกดแล้วก็หลังกดเลยลูก ส่วนรีวิวหลังการพอกนะคะ รอยแดงรอยจ้ำพวกนี้ของลูกค้าคือ หายนะคะ ลดลงทันที รอยพวกนี้รีวิวพวกนี้พี่กุ้งจะทำเป็นรูปภาพ เราไปตามดูนะคะ ที่หน้าเพจได้เลย เม้มปากนิดนึงนะคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ นี่คือรีวิวที่ดีที่สุดเลยค่ะ นี่คือหลังกดทันทีจริงๆนะคะ เห็นไหมคะ สิวอุดตันกดออกก็หายนะคะ ถ้าไม่กดก็คือไม่หายนะคะ จะทาครีมฝังไว้แค่ไหน ก็ไม่สามารถหลุดออกเองได้นะคะ หลังจากการเคลียร์สิวเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะทำการเช็ดทำความสะอาดผิวด้วยน้ำตบผักเอนไซม์พืช เช็ดทำความสะอาดผิวลดการอักเสบของผิวนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะมาร์กละลายหัวสิวนะคะ ช่วยฆ่าเชื้อสิวทำให้หัวสิวหลวมแล้วก็กดออกได้ง่ายนะคะ มาร์กลดรอยแดงของผิวด้วยตัวอะโลเวราเจล เป็นว่านหางจระเข้ลดการแดงแห้งลอกของผิว สุดท้ายเลยนะคะ ตัวนี้มาร์กฟื้นฟูผิวล้างสารพิษให้กับผิว ทำให้ผิวแข็งแรง หมั่นพอกเป็นประจำทุกวัน พี่กุ้งกล้าการันตีว่าลูกค้าจะได้ผิวที่ดีแล้วก็แข็งแรงนะคะ ภายในสองเดือนได้ผิวใหม่แน่นอนนะคะ ด้วยมาร์กสาหร่ายลดสิวเวอร์ชันพี่กุ้งกดสิวนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณมากๆค่ะ